สร้างแรงกระเพื่อมให้กับกลุ่มธนาคารพาณิชย์อยู่ไม่น้อยกับการถูกโยงใยเกี่ยวข้องกับธุรกรรมโอนเงินต้องสงสัยในระดับโลกที่ข้อมูลหลุดออกมาจากหน่วยงานเครือข่ายสืบสวนอาชญากรรมทางการเงินสหรัฐหรือฟินเซนซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลังสหรัฐจำนวนมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ฉบับโดยระบุว่าธนาคารพาณิชย์หลายแห่งทั่วโลกได้ปล่อยให้มีการโยกย้ายเงินที่เข้าข่ายผิดกฎหมายมาเป็นระยะเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีมูลค่าการโอนเงินกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์หรือระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเอกสารดังกล่าวมีการระบุถึงการโอนเงินที่เข้าข่ายน่าสงสัยผิดกฎหมายของธนาคารพาณิชย์ไทย สี่ แห่งคือธนาคารกรุงเทพมีจำนวนโอนเงินที่ต้องสงสัย ยี่สิบแปดจุดสองหก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว แปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทธนาคารกรุงไทย สิบหกจุดหกห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าร้อยสิบหก ล้านบาท Exim Bank สองจุดห้าห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทและ K-Bank แปดจุดสามห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ยี่สิบห้าจุดเก้า ล้านบาทแน่นอนว่าเมื่อข่าวดังกล่าวแพร่สะพัดออกไปทำให้ธนาคารเหล่านี้ถูกตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ชอบมาพากลขณะที่แบงก์ชาติและปปง.ก็ถูกตั้งคำถามมากมายจากสังคมกับประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะรายงานข่าวระบุว่าราคาหุ้น บี บี แอล เค-Bank และ เค ที บี ปรับตัวลงตลอดทั้งสัปดาห์หลังจากข่าวดังกล่าวได้แพร่สะพัดเช่นเดียวกับราคาหุ้นของธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ทั่วโลกปรับลดลงแรงเช่น เอช เอส บี ซี เจ พี Morgan Standard Chartered Deutsche Bank เป็นต้นบริษัทหลักทรัพย์ Land and House ระบุว่ากระแสข่าวดังกล่าวถือเป็นเซนติเมนต์เชิงลบต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ที่มีรายชื่อปรากฏจึงแนะนำหลีกเลี่ยงการลงทุนระยะสั้นในหุ้นที่มีข่าวไม่นานมีคำชี้แจงจากธนาคารแห่งประเทศไทยโดยนายจตุรงค์จันทรังผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินหนึ่งบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำกับดูแลและตรวจสอบสถาบันการเงินให้มีกระบวนการป้องกันความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายมีการรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยตามหลักเกณฑ์ที่ปปง.กำหนดอย่างเคร่งครัดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยและปปง.ประสานงานกันเพื่อกำกับดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดแต่ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่สถาบันการเงินภายใต้กฎหมายของสหรัฐอเมริกามีหน้าที่ต้องรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยต่อฟินเซนเป็นปกติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอยู่แล้วและไม่ได้หมายความว่าธุรกรรมที่ถูกรายงานจะเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายเสมอไปแต่เนื่องจากข้อกล่าวหาที่เป็นข่าวอยู่นั้นไม่ได้มาจากฟินเซนหรือหน่วยงานทางการใดๆเรื่องนี้จึงขอให้รอการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนขณะที่นายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยบอกว่าได้ประสานแบงก์ชาติและปปง.ในการตรวจสอบข้อมูลที่มีการอ้างอิงถึงที่ยังไม่สามารถทราบความถูกต้องและรายละเอียดของเอกสารข้อมูลที่ชัดเจนเพียงแต่สันนิษฐานได้ว่าหากเป็นข้อมูลที่ได้จากฟินเซนก็น่าจะเป็นการรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยของสถาบันการเงินสหรัฐอเมริกา ภายใต้กฎหมายของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นกระบวนการดำเนินงานปกติและไม่ได้หมายความว่าธุรกรรมที่ถูกรายงานจะเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายเสมอไปทั้งนี้สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้โทรศัพท์สอบถามไปยังพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสหายานนท์รักษาราชการแทนเลขาธิการปปง.ถึงความคืบหน้าการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวซึ่งพลตำรวจตรีปรีชาปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แต่ได้ท้วงติงที่มีการขยายความในประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่าเลอะเทอะจากนี้ต่อไปคงต้องติดตามบทสรุปธุรกรรมโอนเงินต้องสงสัยอย่างใกล้ชิดเพราะนี่อาจเป็นฟอกเงินระดับโลกก็เป็นไปได้